ฮึบ โอ้ หวัดดีจ้ะ โอ้โห กระโดด จึ๊บ จึ๊บ เออ นี่ไง ก็ถึงได้บอกว่า เตรียมบล็อกมาสำหรับต่อตัวแล้ว แต่ไม่ต่อครับ วาร์ปไปเลย ไม่ใช่วาร์ปลงโลกนะ นั่นไง ว่าแล้ว โอเค ไหนมันอยู่ไหน มานี่สิ ผมไม่ได้เอาธนูมาลืม จิ๊บแล้ว แล้วชาติไหนมันจะตีไอ้นี่เลย โอ๊ย โอ๊ย ผมลืมเอาธนูมา แล้วผมทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากต้องไล่ตีแบบนี้เอา โอ๊ย หู หูฉัน หูฉัน โอ๊ย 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 แกฮิวเลือดได้ <laughs> แล้วไงล่ะ ใครแคร์ แต่ฉันมีอำนาจเหนือกว่าแกนะ มันนี่ดิ รู้สึกคนที่โดนดูดน่าจะเป็น Enderman ผมป้องกันการกระเด็นแล้ว โอ้โห เอาตาย มานี่ โอ๊ย หูฉัน มานี่ มานี่ สู้ยากโคตรอะ ถ้าแบบ เฮ้ย ต้องต่อบล็อกจริงๆใช่ไหมเนี่ย ต่อก็ได้ฟะ เอานี้ จนกว่ามังกร Ender Dragon จะตาย ชีวิต ไม่น่าเลย ไม่น่าลืมเลย เอาดิ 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 อย่างน้อยก็ลดไปครึ่งหลอด ให้มันฮิวมานิดนึงก็ไม่เป็นไร ยังไงมันก็ต้องวนกลับมาหาเราอยู่แล้ว มานี่เร็ว มานี่หนู มานี่เร็ว โอ้โห โอ้โห ทีนี้แหละเราตีจุดกลางไม่ได้แล้ว ป้องกัน ป้องกันยังอยู่ไหมเนี่ย โอเค มานี่ มีอีก เอ้ยเดี๋ยว What the heck ทำไมมังกร Ender ถึงมี2ตัว What เอ้า อย่างงี้ก็ได้เหรอ เอาสักตัวสิ เอาฆ่าตัวเดียวใช่ไหม อะไรคือ what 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 มีแต่ what ในหัวตอนนี้ มีแต่ what ในหัว ทำไมมังกร Ender ถึงมี2ตัวครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยลืม กินปากมัน เหม็น เอ้ย มันมีช่วงที่เป็น damage คูณ2ด้วยนะ เพิ่งเห็น อะไรชมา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 เออ อะไร ท่องมนต์อยู่ โห ทำไงล่ะทีนี้ อ้อม อ้อมไหนล่ะ โอ๊ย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  ติดอีตัวนี้นี่แหละ เหล่า Enderman มาโดนแทนฉันหน่อย โอ๊ย เอาจริงเหรอที่ต้องฆ่า2ตัวเนี่ย เอาจริงเหรอเนี่ย ตัวเดียวก็ได้มั้ง ตัวเดียวแล้วกลับเลย ไม่ไหวหรอก2ตัว ฝั่งนี้ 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 ร้องอะไรนักหนา Enderman ฉันให้แกไปตายตรงนู้นเลย ไป เอา โอ้ย มันนี่สิ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว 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 ทำไมอยู่ดีๆ เลือด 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 เออ อ๋อ ตาย เอ้า เกิดนี่พอดีเลย พอดีเลย จะได้ไปเตรียมธนู มันนี่เลยแก โอ้ย โห เป็นหลุมอะไรตรงนี้เนี่ย ย่อ นี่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  เหลือเสายืนอันนึงนี่หว่าลืม ต้องปีน ต้องปีนอีกแล้ว อย่าไปยุ่งกับฉัน อย่านะเฮ้ยอย่านะอย่านะเฮ้ย ฉันฉลาดพอทีนี้ แกจะตีฉันไม่ได้ง่ายๆหรอกตอนนี้ ฮันแน่ จื๊บ โจะ โจะ อะโจะอะโจะ มาดิ ช่างมันก่อนทำลายเสาให้หมดก่อน เหมือนจะอยู่รอดปลอดภัยเว้ยใช้วิธีเนี้ย ไอ้วิธีอื่นเหรอยากลำบาก ยากเย็นแสนเข็ญ มาทั้ง obsidian มาทั้งอะไรเลยโอ้ย พอแล้ว หมดแล้วสินะ ถึงเวลาได้กำลาบแกสักที มันนี่เลย 3 4 5 6 7 8 9 10จะมาหาพระแสงอะไรดิ Enderman ไอแอปเปิลทองนี่ผมไปหาในกล่องมีอยู่นะ หมดแล้วเนี่ยหมดทั้งบ้านแล้วเนี่ย ไกลไม่ได้เลย นะโมนะโมเดี๋ยวหนึบ ไม่โดน damage เลยเหรอ เออไม่โดน damage เลยเว้ย โอ้ยรำคาญ Enderman วะ ไปนี่ดิ ไปอยู่นู่นเลยแก ส่วนแกแหละศึกของฉันกับแก โอ้โห โหจะแตกแล้ว ล้างไม่ให้ไป ก็ไม่ได้เอาขวดมาเก็บเนาะจะว่าไปละ มีขวดเปล่าพอให้เก็บเป็นของที่ระลึกไหม มี ชวิงชวิงชวิง เอามันนี่ดิ มานี่มานี่โอ้ย เนี่ยทำไมมันถึงมี2ตัวเดี๋ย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 วจะตายจะตายจะตาย ฮิวก่อนฮิวก่อนโอ้ย เกือบตายปะโถ ตัวเดียวเอาตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวพอแล้ว โอ้ย ปับปับ ปับ ไป โอ้ยโหโหโห โหหูจะระเบิดแล้วหู โอ้ย เอาเก็บภาพไปหน่อย โอ้ย ความบั๊กอะไรกันนะ มันก็ยังพ่นใส่เราอยู่แป๊บแป๊บ หนีก่อนสถานการณ์ไม่ดี โอ้ย quest เสร็จสักที เพื่อเป็นการ ลองเอาอีกสักตัวดีไหมนะ เอาอีกสักตัวดีไหมนะโอ้ย มันชอบหาเรื่องเราเอามันอีกสักตัวแล้ว จัดการมันอีกสักตัวนะ ถ้าสถานการณ์ไม่ดีเรารีบกลับบ้านเลยนะ คุกกี้ คุกกี้ในยามคับขัน สถานการณ์ไม่สู้ดีแล้ว กลับบ้าน ปึ๊บ Add on made by Davis Davis Ola MC One Block โอเค กดสคริปต์ตรงไหนนะ นี่คูปองอะไรล่ะ quest เสร็จแล้วเกือบตาย เอเล่ เอเล่เอเอเอ มันโหดจริงๆนะ ไอ้ดาบเนี่ย ดาบได้จาก Lucky Block เนี่ย หมดเวรหมดกรรมกันสักที โอ้ หิวเลือดด่วนเลย เออ ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับภารกิจ quest หน้าเป็น quest ที่71ย้ายโลกอีกแล้วสินะ เฮ้ยแต่นี่เท่อะ ชิง แล้วโดนเป็นอะไรไหม ไม่เป็นใช่ไหม กำเนิดหลุมดำ สวยงามตะการตา ก็ไปแล้ว เจอกันโลกหน้า บ๊ายบาย การฆ่า Ender Dragon ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยดีกว่า โอเค